<laughs> โอ้ผู้กำกับก็ สั่งดีนะครับผู้กำกับ นี่อยู่ไร่มันครับกำลังเก็บมันครับผม นี่ต้องตัดก่อนนะครับตัดหัวตัดอะไรครับให้เรียบร้อยก่อนครับถึงจะยกง่ายครับ แล้วก็อันนี้วิธีครับแล้วก็ ว่างใส่ ผ้าด่างผ้าเขียวเนี่ยแหละครับผมเราก็ยกกันเลยครับนี่ครับ แต่สะดวกสบายเลยครับผม แล้วก็จะเอาไปเทนะครับ นะครับกดจึ๊กเดียวก็ได้แล้วครับผม ไปแล้วครับขอบคุณมากมากครับ